เอาล่ะค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศหงิดงายซิตี้เนาะวันนี้ก็อยู่กันกับแม่ใหญ่แพตตี้คนดีคนเดิมคนนี้สาวเสียเปรี้ยวซ่าวัยห้าสิบห้าที่สุดจะสรึมบึมพึมเพ่นะโอ้โหแองเจลิน่าโจลี่มาเอง เลิศ <laughs> วันนี้นะคะก็คือจะมาทำสาธิตการจับสไลม์นะคะ ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปที่เกาะสไลม์กันอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราบอกก่อน จุดของการที่จะเข้าไปเกาะสไลม์เนี่ย คือมันจะอยู่ตรงนี้นะ เรากด อี เอส ซี มาแล้วก็ดูแผนที่ ตอนแรกเนี่ยเราต้องไปที่ประตูเกาะสไลม์นะคะ ซึ่งประตูเกาะสไลม์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ถ้าดูจากแผนที่เนี่ยอ่ะเห็นไหมก็คือจะอยู่ข้างล่างสุดเลยตรงนี้เลยนี่ประตูเกาะสไลม์นะคะ ก็คือถ้ามีรถก็ขับรถมานะ มาที่ประตูเกาะสไลม์แล้วพอเรามาที่ประตูเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเราก็ทำการเดินเข้านี่ค่ะ ประตูจะอยู่ตรงนี้นะนี่ประตูจะอยู่ตรงนี้ เราเดินเข้าประตูไปได้เลยปึ๊บ
ว่าไง
เนี่ยนะคะ เดินเข้าประตูได้เลย
อุ๊ยมีคนเกิดแล้วอ่ะ
อ้าว หวัดดีพ่อหนุ่ม
หวัดดีหวัดดี
เจอเจอคนรู้จัก เจอคนรู้จัก
ทำทำไมหน้าโยกงั้นอ่ะ
ไปไปไป <laughs> เราเราเราทะลุประตูมิติกันเถอะ
โอเค
อ่ะเราก็กดใช่จะไปที่เกาะสไลม์นะ แล้วเราก็จะไปกันเลย เครื่องมันจะวาร์ปให้เราข้ามไปสู่อีกมิติหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นมิติที่จะไปจับสไลม์นั่นแหละ อ่ะ ตอนนี้เราวาร์ปมาแล้ว มาถึงเนี่ยก็ให้กดเอ่อเครื่องหมายเอ่อ enter กด space bar เออ น่าจะ space bar แหละ มาถึงนะคะนี่สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะ คือให้เดินมาหาคุณหมอคนนี้ค่ะคุณหมอหรือหรือคนอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ
หน้าโยกก่อนอ่ะ
เนี่ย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 ไอไอเสื้อขาวๆใส่สูทหน้าทะมึนทึนทึกหน่อยเนี่ย เนี่ยบุคคลเนี้ย แล้วเราก็กด E นี่ มันก็จะขึ้นมา ขั้นแรกนะคะ ให้เราซื้อเครื่องสแกนสไลม์ก่อนห้าเครื่อง เราเราเราซื้อลูกบาศก์ก่อนก็ได้ ซื้อลูกบาศก์เสร็จซื้อเครื่องสแกนสไลม์เราต้องซื้อมาสองอย่างควบคู่กัน เราจะได้อย่างละห้าชิ้นคือเราจะได้ลูกบาศก์ห้าชิ้นสำหรับจับสไลม์แล้วก็เครื่องสแกนหาสไลม์อีกห้าชิ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ซื้อก่อนเลยอ่ะฉันต้องการลูกบาศก์ห้าลูกรอฉันสักครู่ทางเอ่อ เอ็น พี ซี เนี่ยเขาก็จะให้เรามาก็คือเป็นลูกบาศก์ห้าชิ้นจำนวนเงินทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเราก็มาซื้อเครื่องสแกนสไลม์อ่ะเราก็กด enter ที่เครื่องสแกนสไลม์ไปเลย รวมแล้วเนี่ยสองอย่างห้าร้อยต่อไปเป็นวิธีที่จับสไลม์หลายๆคนเนี่ยไม่รู้ ซึ่งอีฉันก็เคยผ่านการไม่รู้มาก่อน แล้วก็ผ่านการตายมาแล้วนะคะ ซึ่งการจับสไลม์นะคะต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู คือเราต้องกด เอฟ สอง ขึ้นมาใช่ไหม แล้วเราก็ใช้นี่ค่ะ เครื่องสแกนสไลม์กดใช้ไปเลย กดใช้เสร็จปุ๊บ หลังจากที่วางเครื่องสแกนสไลม์เสร็จปุ๊บให้เราวิ่งออกจากวงสีแดงให้ไวที่สุด วิ่งออกให้ไวที่สุดเลยนะ วิ่งออกให้ไวที่สุดเลยค่ะปึ๊บ ห้ามอยู่ในวงสีแดงที่เราวางดักสไลม์เด็ดขาด นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะการที่เราอยู่ในเครื่องดักสไลม์สีแดงที่มีขีดแดงๆรอบๆเนี่ย ถ้าเราเข้าไปในวงแดงเมื่อไหร่ เลือดเราจะลดทีละหนึ่งเรื่อยๆ ต้องระวังนะคะ ห้ามเข้าวงแดงเด็ดขาด หน้าที่ของเราตอนนี้หลังจากวางเครื่องสแกนไปแล้วให้เรารอค่ะ เรารอ รออย่างเดียวเลย ก็คือนั่งรอเนี่ยพอครบหนึ่งครั้งมันจะมีขึ้นแจ้งเตือนว่ายังไม่เจอสไลม์แต่ถ้าสมมุติครบสิบรอบแล้วไม่เจอสไลม์เลยก็เท่ากับว่าเครื่องนี้เราวางฟรีๆเราเสียเงินห้าสิบบาทฟรีๆเลยประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องลุ้นว่าในสิบรอบเนี้ยที่วงมันสแกนหาเนี่ยมันจะหาสไลม์เจอไหมอาจจะต้องหาทำเลที่คิดว่ามันน่าจะมีสไลม์ให้เราจับอะให้เจอประมาณนั้นแต่อย่างของแม่ใหญ่เนี่ยตอนนี้แม่ใหญ่ก็คือวางหาตรงข้างหน้าเลยเพื่อสาธิตให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆดูกันเนาะว่ามันจะเจอไหมอ่ะตอนนี้เราก็ทำได้แค่รอค่ะเราก็นั่งรอไปสวยๆรอไปสวยๆเลยว่าจะจับสไลม์ได้ไหมนะคะ
何？お前はもう死んでいる。
อ่า ตอนนี้สรุปเราเจอสไลม์แล้วนะคะมันมีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าอ้าวเราเจอสไลม์แล้วตอนนี้นะคะขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราเจอสไลม์แล้วเนี่ยให้เราเดินเข้ามาอย่าแตะวงสีแดงนะเห็นไหมมันจะมีวงสีเขียวขึ้นรอบนอกนะคะให้เรายืนในวงสีเขียวตรงไหนก็ได้หลังจากนั้นกด เอฟ สอง ขึ้นมาแล้วใช้ลูกบาศก์จับสไลม์กดใช้ไปเลยค่ะมีสิทธิ์ที่เราจะจับสไลม์ไม่สำเร็จด้วยนะอ่ะเสียละห้าสิบบาทมาใช้อีกรอบนึงเราเสียห้าสิบบาทฟรีไปแล้วนะเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวดูรอบนี้จะได้ไหมอ่า ได้แล้ว ตอนนี้เราจับสไลม์สีฟ้าได้แล้วนะคะซึ่งเนี่ยการจับสไลม์ก็คือมีแค่นี้เลยประมาณเท่านี้ก็คือเราแค่วางวงสแกนเสร็จแล้วออกจากวงสีแดงให้ไกลที่สุดแล้วเราก็รอรอนะคะจนกว่ามันจะขึ้นว่าจับค้นหาสไลม์เจอถ้าสมมติค้นหาสไลม์ไม่เจอเราก็แค่วางเครื่องสแกนใหม่ทำวนไปเรื่อยๆนะคะในการจับสไลม์ถามว่าส่วนตัวคิดว่าคุ้มไหมแอบคิดว่ามันอาจจะไม่คุ้มได้ถ้าเราจับหาไม่เจอเลยเพราะมันเท่ากับว่าเราเสียสองร้อยห้าสิบฟรีๆเลยอะนึกออกใช่ป่ะแต่มันก็อาจจะคุ้มก็ได้ถ้าใครที่ดวงดีเจอสไลม์จับได้แบบบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเนี่ยอย่างของอีแม่เนี่ยอีแม่ใหญ่เนี่ยจับมาได้อะมีสามตัวแล้วสไลม์เหลืองอ่อนสไลม์ฟ้าสไลม์น้ำเงินเนาะสไลม์น้ำเงินเนี่ยขายได้หกร้อยก็ถือว่าโอเคนะ เสียเงินห้าร้อยบาทแต่ได้หกร้อยก็ได้กำไรร้อยหนึ่งก็ถือว่าเยอะมันถือว่าเยอะนะถ้าถามอ่ะแล้วก็บางทีเราอาจจะเสียเงินไม่ถึงห้าร้อยด้วยเพราะว่าเครื่องสแกนห้าอันสองร้อยห้าสิบเครื่องจับห้าอันสองร้อยห้าสิบอันเนี้ยอีแม่ใช้เครื่องสแกนแค่สองแล้วก็ใช้เครื่องจับอีกสองก็เท่ากับว่าเสียแค่สองร้อยแต่ว่าได้คืนมาหกร้อยเท่ากับว่าก็ได้สี่ร้อยบาทมันก็ถือว่าคุ้มอยู่แต่ถ้ากรณีที่เราจับไม่เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ก็จับสนุกสนุกไปเรื่อยๆมันก็ได้กำไรมันก็คุ้มอยู่แต่ว่ามันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะที่ต้องระวังที่ต้องแบบถ้าไม่ได้ก็เสียเลยอะไรเงี้ยทุกคนก็ลองเอาไปชั่งใจดูแต่สำหรับอีแม่อีแม่บอกเลยว่าจับแล้วสนุกแค่นั้นเลยค่ะจริงๆสนุกอีแม่ใหญ่อีแม่ใหญ่แพตตี้ชอบมาก
ได้ยัง
ได้แล้วสู
อ๋อได้แล้ว
ฉันได้สามตัวแล้วเนี่ยเอ้ยหนูได้อะไรหนูได้อะไร
หนูได้ หนูได้สีแดง
โอ้สีแดงเจ็ดร้อยปะ
น่าจะใช่ค่ะ
โอ้โชคดีอ่ะอีแม่ยังไม่เคยได้สีแดงเลยอ่ะ
แต่ว่า หนูเก็บเป็นร้อยรอบไปนะ
ขอขอ ขอ
<laughs>
<laughs> อย่าไปแย่งอย่าไปแย่งลูกไอ แย่งลูกไอเธอต้องไปจับของเธอเข้าใจไหมเธอต้องไปจับของเธอเอาพ่อหนุ่มเดี๋ยวเธอก็ได้เชื่อฉัน มาเดี๋ยวอีแม่ขออนุญาตไปลองจับต่ออีกสักนิดนึงคือตอนนี้สไลม์ราคาที่แพงที่สุดเนี่ยคือสไลม์ม่วงกับสไลม์แดงซึ่งอีแม่ยังไม่เคยได้นะวันนี้ก็คืออยากได้สไลม์ม่วงกับสไลม์แดงสักตัวเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูว่าจะได้บ้างไหมเรามีเครื่องจับค่อนข้างเยอะอยู่นะ อ่ะใช้เดี๋ยววางไปก่อนวางวง ตรงนี้น่าจะมีไปละไปละออกละออกละออกละปุ๊บอ่าเราออกจากวงสีแดงเสร็จปุ๊บรอออกจากวงสีแดงปุ๊บเราก็รอแค่นั้นเลยเดี๋ยวดูว่าจะได้สีแดงกับสีม่วงบ้างไหมถ้าได้แดงกับม่วงนี่คือตัวที่แพงที่สุดเจ็ดร้อยบาทถือว่าคุ้มนะอ่ะก็ปล่อยให้เขาจับเวลาไป แต่ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าจับเพราะสนุกมันสนุกดีมันดูแบบมันมีกิจกรรมอะไรให้ทำอ่ะมันสนุกดีนะชอบก็เลยเข้ามาจับเนี่ยชอบมันสนุก เอ้ยเฮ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 ้ยเจอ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 อีแม่เจอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสีเหลืองอ่อนอีกมั้ยนี่ โอ้ยถ้าฉันเจอสีเหลืองอ่อนเฮ้ยหรือว่าสีชมพูวะชมพูหรือปะ เหลืองอ่อนวะ ไม่ได้โอ้โห อีกอันนึงเสียไปห้าสิบบาทแล้วนะเดี๋ยวดูอีกอันนึงจะได้ไหมได้ไหม ปับ โอ้ยได้สไลม์เขียวอ่อนดาวเดียวเองโอ้ย ดาวเดียวเองอ่ะ
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
โอเคก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปวันนี้เนาะสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็คือการจับสไลม์ก็คือไม่ยากนะคะซื้อของที่ เอ็น พี ซี เนาะซื้อของที่ เอ็น พี ซี คนนี้เสร็จปุ๊บซื้อเสร็จแล้วก็ไปทำการใช้เครื่องสแกนนะคะดักจับวิ่งออกจากวงสีแดงอย่าโดนวงสีแดงเสร็จปุ๊บเรารอถ้าเกิดขึ้นแจ้งเตือนว่าจับสไลม์ได้ให้เราเข้าไปในวงสีเขียวใช้ลูกบาศก์ในการจับสไลม์จับจนกว่าจะได้ถ้าจับไม่ได้ก็คือเสียเงินฟรีประมาณนั้นนะคะทำวนลูปไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สไลม์เท่าจำนวนที่เราพอใจนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีจับสไลม์กันได้เยอะๆเนาะแล้วก็จะได้ไม่มีใครตายเหมือนอีแม่ใหญ่อีกนะคะเพราะว่าด้วยความที่ไม่รู้เรื่องกูก็อยู่ในวงสีแดงไปเถอะจ้ะประมาณห้าร้อยแปดสิบแปดล้านนาทีนะคะตายห่าเลยนะคะต้องให้คุณมงคุณหมอลำบากคุณหมอมารักษากูอีกนะคะก็ขอให้ทุกคนจับสไลม์ได้นะคะได้ตัวที่พอใจได้เงินได้กำไรกันไปเยอะแยะมากมายมหาศาลเนาะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวยังไงรอบหน้าก็มาเจอกันอีกได้กับ จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม นะคะเซิร์ฟหงิดงายซิตี้นะคะก็กับแม่ใหญ่แพสตี้คนดีคนเดิมคนนี้นะคะก็คือเถ่าจัดไม่ไหวแล้วเป็นลมแดดแล้วนะคะตอนนี้เดินงนเงนงนเงนแล้วนะโอเคเดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนวันนี้บ๊ายบาย บายจ้า